วันว่างนั้นมีบ้างไหมเธอ
เมื่อยเฮาเศร้าเมื่อยกันเด้อเฮ้ย
ให้ฉันมีสิทธิ์บ้างหน่อยเป็นไร
ไปหาหยังก็บ่ได้
ถึงเป็นน้อยก็ไม่แปลกใช่ไหม แล้วแต่พอใจเรียกว่าเมียเหมือนกัน
โอ้มันสิได้อีหยังอยู่บ่
ความสัมพันธ์เฮ้ย
เออ
ห้างนก
กินน้ำก่อนเช้าเมื่อยกินน้ำ
พักก่อนมูน่ะเองเห็นห้างนกเฮ้ย ห้างนกห้างนก
นกหยัง
เองก็บ่รู้แต่ห้างบักใหญ่
ห้างบักใหญ่ <laughs> บ่แม่นนกเข้าบ่
ย่านว่า
เบิ่งดูเบิ่งดู ไปสำรวจมึงด้วย นกเข้าหมาหรือนกเข้าแมว
โว้ยเองเห็นห้างนิ่มว้าย
ไปห้างมิมบ่
แม่นนก
จัดไป
ผู้นก
แม่นบ่
แม่น
เอามิมก็ให้เอามิมก่อน
เอามิมกันนะ
เอามิมก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเขานั่งถ่าเด้อ
ล่นก่อนล่นก่อน
เขานั่งถ่าเด้อ
แม่นเพื่อนนั่งอยู่หันละเมื่อยแล้วให้ตัวนั่งอยู่เฮ้ยเพื่อน
เศร้าเมื่อยก่อน เพื่อ อยากฟังล่ำน้ำเด้อ
อีกเท่านึงก่อน แม่มันยังบ่ตาย
แม่ไม่มาตาย งับเข้าใกล้ใกล้ใกล้ๆนี่
ปากสิบ่เวอบ่เฮ้ยมันสิบ่ตอดเฮาบ่ เรียบร้อย
มิมบ่ดัง
มิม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 
เดี๋ยวกินมันเข้าก่อน
เดี๋ยวล้นไม้ก่อนแม่มันยังมีอยู่เฮ้ย
โอ้ยมื้อแรงก็สิได้กินน้ำหวานมิมแล้วมื้อแรงนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ เฮ้ยแล้วไปยัง
แล้ว
มาแล้ว เอา เขากินหมดแล้วบ่
เรียบร้อย เหลือแต่ไม้ เหลือแต่ไม้
เหลือแต่ไม้ใส่เอาไม้เขากินน้ำแน่
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ไม้กับขี่มันทิ้ง
เดี๋ยวได้หาเอ้ย
ยัง
ไปพ่อไปหาหอยปะ
พ่อบอก
หาหอยเดือปะ สิเรียก เป็นที่นั้นจะกินหมดปลาหมูบัดนี้นี่
เยอะมันแสบเนาะ
อุ้ย ไป หาหอยเดือสิเมื่อได้มั่งแต่เช้าๆนี่ ยังบ่ทันได้อีหยังอยู่
เฮ้ย
ฮะ
น้ำนะกินแน่
กินน้ำ
เอ็งย่านโตนะเป็นลม เอ็งกินน้ำนิ่มเลยเอ็งบ่ต้องห่วงหรือว่าเอ็งสิเป็นลมเฮ้ย
ไปโอ้ยเซ่
ไปมาบาดนี้
หาปลาได้เนาะ
เฮ้ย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 
นี่ เฮ้ย
บ้าบ้าปลานี่สักกัน
บ่เฮาว่า ถ้าเฮาว่าเฮามีผู้บ่าวจักโตมันสิดี
เฮ้ย
อิหยัง เฮ้ยเฮ็ดบ่นี่ไม่หยังนี่
อุ้ยปอบ
กระดูก หินบ่
หินเฮ้ยหิน
หินขาว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะถ้าสมมุติว่าเฮามาจังซี่เฮาเจอผู้บ่าวเฮ็ดจังได
บ้า ว่ายคุบปั๊บ
ปุ๊บปั๊บหักคอปั๊บ ใส่ของปั๊บ หักคอหรือหักขา ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
มองนี่คือบ่เฮ้ยมองนี่คือบ่
อิหยัง บอกแล้วว่าเห็นผู้ชาย
คือบ่
นึกว่าเห็นผู้ชาย
มันมีได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
มองนี่คือบ่เฮ้ย
ใช่ล่ะ มันต้องอยู่เป็นโพ่นเด้
เป็นโทนบ่เฮ้ย
ต้องโพ่นต้องมีโพ่นต้องมีโกนเด้
ไป นี่โกนมันบ่
โกรนครับโกรนไม่ใช่โกน ไปเบิ่งด้วยโพ่นนะไปแต่มีบ่
งูจะไปพ่นไหนกัน
โพ่นนี่แหละว่าจะไปเบิ่งโพ่นนะ
อย่าอยู่ห่างๆกันได้มาใกล้ๆกันได้
อ่ะใกล้ๆอย่าใกล้ๆอย่างงู
ย่านงูย่านงู
งูบ่กล้า ขุดครับขุด เฮาสินั่งเป็นกำลังใจตัวเด้อ กำลังใจที่เธอไม่รู้ ล่ำน้ำเฮ้ย โอ้ย ล่ำตองผู้เบาเนี่ย สิ ล่ำตองผู้เบาเนี่ยเฮ้ย
ทำแบบใดให้เป็นที่เมื่อยแท้
ฮะ
มาเมื่อมือเมื่อเว้นยังบ่ทันได้อย่างอยู่ ได้มิมหังเดียวก็กินหมดแล้ว
โอ้ยกว่าจะได้กินมิ่มมาแรง
เสียใจนำนะจ๊ะ
กินจะว่าเหมือน
โอ้ย
นั่งก่อน
ได้มัน
นั่งปิดอะมะ เฮ้ยอีปื้อนะเฮ้ยอำแน่ เบิ่งดีๆนะ
อายขึ้นได้เนาะเฮ้ย
เอาเร็วๆเร็วๆห้ามมาได้นี่เหลือเวลาอีกบ่เกิน10
โป๊กเบิ่งสิ
นาทีมันสิมืดได้นี่
วางของก่อนคือ
เขาเจ้าต้องเสาะเสาะเสาะได้ยินเสียงมันเชาะเชาะผู้เด้
เชาะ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 
เชาะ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 
กะเชาะเลยเด้นี่แต่ว่าสิจกได้นี่
จกเบิ่งด
เชาะแล้วก็จก
ู ถ้าแม่นเฮาได้หอยนี่เฮาจะเอาไปขายบ่หรือเฮาจะเอาไปกินแมลงต้มซั่วเนาะต้มซั่วเนาะ
อย่าว่า
ต้มซั่วมื้อแลง
เสื่องมาจักหน่วยสองหน่วยบ่ได้บ่ถ้าได้ ว้า เดี๋ยว
มื้ออันได้ยินข่าวว่าผู้บ่าวสิมามื้อแลง
ก่อน เอาออกก่อนว่าไหนเลย
อุ้ยผู้บ่าวทั้งคนเด้ทั้งฝากกรรมคนเด้มีแต่ผู้หล่อๆเขาเห็นอยู่3 คน <laughs> เขาจองผู้นึงเด้อ เป็นจังได๋ผู้กระดอง8 7 แสน8 แสนมาแล้วบ่
700,000 800,000ยังบ่มา
มันตัวละ
มันบ่ได้ตัวก็ขาดทองสลึงหนึงเด้
โอ้ ขาดสลึงหนึ่ง อุ้ย
เด้อ
เป็นสารแล้วคนงามนี่ก็มาโกงราคาเด้อเฮ้ยค่าดองนะ
จังว่า
ที่จริงโตนะโตให้เฮาซะเฮาบ่เอาดอกสลึงหนึ่งนะ
บ่
บ่ได้ทอง10 บาทเฮาสิ
เฮ้ย
ฮะ อีหยัง
เจอแล้ว
เจอหยังเดี๋ยวบอกเดี๋ยวพ่อขี่นะ
บ่แม่น
เอาเสียมโตะๆเบิ่งก่อน
ต้องกันบ่
ใส่ฟังเสียงขอเสียงหน่อย คือเนาะเฮ้ย เบิ่งดูนั่งเบิ่งดูเบิ่งดู คือบ่เอามา เห็นแล้ว
น่ะ เห็นบ่
เห็นบ่มันแม่นหยังนะ
ว่าแล้วมันอยู่เลิกยังว่ามันอยู่เลิก มันคนอยู่ในโพน
แม่นบ่ โอ้ย พี่น้องนี่คือหมักหอยเดือ ของแท้นะคะอยู่แถวบ้านเฮามันบ่อึดเนาะนางเนาะ
เอ้ย
ฮะ แต่ละโอ้ยนี่ได้อีกแล้วเฮ้ยหน่วยนึงมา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 
เฮ้ยใส่ถุง เดี๋ยวจกมึงไม่ก็ได้
หากคือเนาะเฮ้ยเนาะโพดนี่เป็นแต่มีแต่ว่าสมัยแต่ก่อนนี่โพดหนึ่งได้50 60หน่วยผู้ได้เฮ้ยโอเคเลยนาง
โอ้ย
สามแล้วสามแล้วสามแล้ว
สามเฮ้ย
สามแล้ว สงสัยหอยเจ้าสู้แน่นอนเลย
เดี๋ยวจะพา มันเลิกได้เฮ้ย
หอยเจ้าชู้
มันเลิกมันเลิก
ไปล่ะมื
เห็นอีกแล้ว
อนี่ได้อีกแล้วพี่น้องได้อีกแล้วนะคะ นี่เห็นบ่เห็นบ่ สี่หน่วยแล้ว
บ่แม่นเมิดหรอบ่
ฮะ
บ่แม่นเมิดหรอบ่เฮ้ย
หาเบิ่งดีๆ
นะ แม่นบ่
หาเบิ่งดีๆกวาดเบิ่งสมัยแต่ก่อนก็เป็นหมาพานบ่แม่นบ่
หาเบิ่งดีๆเนาะ
สมัยเป็นผู้ได้ผัวทหารพานจืออยู่บ่
จื้ออยู่
ผัวให้ไปควัดหนูนะ
ไปควันหนูเอง
<laughs> บ่เอาหมาไป
ผัวไปสั่งผู้บ่าว
ผู้บ่าวบ่โอ้ลืม
โอ้ ย ผัวก็ยังไม่ได้นะเขาอยู่อันนี้ก็ได้
ผู้บ่าว ลืม เขาผู้บ่าวเนาะเฮ้ยเนาะเดี๋ยวผู้บ่าวทหารพาน ให้ผู้สาวเป็นหมาพานหมาบ่เอาไปนำ หมาไม่เอาไปด้วยใส่โอ้นี่ไง
นี่ไง
จักอันเฮ้ยหน่วยหนึ่งเฮ้ยหน่วยหนึ่ง
หน่อยหนึงบ่เฮ้ย
เร็วๆหาไว้
บ่แม่นสิมีบ่เฮ้ย
ที่คำเข้าย่านผู้บ่าวอันทางปลาเนี่ยเขาเจ้าเมื่อปลานะเดี๋ยวนี้ แต่เขาเจ้าเมื่อปลาเฮ็ดจังได๋เขาสิได้อยู่บ่ สุกลงไปปานนั่นซะบ่นี่เนาะ
ถึงก่อนเลย
อย่าตดเด้อ
บ่
ดากนั่น
ได้โต๊ดยังบ่เห็น
ห้ามดากเอื้อมนะ ได้บ่นางได้บ่อู้เดี๋ยวนี่มี
ได้
นั่น
นี่
นี่นี่นางนั่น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 ว้ามันก็หลายแท้
เดี๋ยวจะพา หลายหยังโกนบักใหญ่หนึ่ง
อู้โกดใหญ่
หมดบ่เฮ้ย
อุ้ยเดี๋ยวนั่นนั่นนั่น
เดี๋ยวยังหาก่อนหาก่อน
นั่น
หาก่อนหาก่อน
ฟาดปันหมา
มาบอกทุกคน
หมาหรือคน
เองว่าแม่นละตัวนี้
แสดงว่า อุ้
โอ
ยได้อีกแล้วแสดงว่าอดีตชาตินี่เป็นหมาบ่
้ย คิดว่า
คิดว่าหมดยัง ป้าเปลี่ยนปันหมาควัดไว้ ปันหมาเอาโลด มันสิมีบ่ตั้งเทิงจังแต่ เจ็ดจังหน่วย
มันสิอยู่ได้เฮ้ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9เบิ่งในพี่น้อง
หมดเฮ้ย หมด
นี่โกนเดียวนะคะ แต่ว่าเวลามันค่ำได้เลยแบบที่นี่
มันคำกับเมื่อก็แล้วเฮ้ย
ค่ำอย่างเมื่อแล้วเฮาที่จริงนะ
มืออื่นเขาจังมาไหม
มืออื่นจังว่าไหมที่จริงนะเฮาว่าเฮาสิได้กินมิมไข่นกตัวนั้นมันสิมีอยู่บ่มันห่างหรือยัง
เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนบ่เอาไว้มืออื่นจะค่อยมาเอาเนาะให้ผู้บ่าวขึ้นเนาะ ไปเบิ่งผู้บ่าวอย่าผู้บ่าวเมื่อป๋า
แต่มิมนะบ่ต้องห่วง
ว่าสิได้กินน้ำหวานบัดคักๆว่าจะไปต้อนผู้บ่าวอยู่น่ะ
เต็มเนียง ไป
เห็นผู้บ่าวแล้ว
แม่น
ไปเมือบัดที่นี่
ไป โอ้ย หอยเรือก็ได้คุ้มเดียวสองหม่อง อามนออกไปก่อน เฮ้ยเพื่อน
มันคืออัน
เฮ้ย เบิ่งได้ของ
ป่าดงพงพี
อย่าไปหลงเครือเขาหลงนะเธอ
ใครอยู่กันเครือเขาหลง
ผ่านมาผ่าน
ยันเฮาหลงเขา
อีดูกันบ่ โอ้ย คิดฮอดแท้นอ อีดูกันบ่ คอยคือสารหูดัง เป็นตาสงสาร โอ้ย เป่ากระทึบ โลกปานจังสี
นั่ง ฮอดถนนแล้ว
ฮอดแล้วบ่เฮ้ย
ฮอดหนทาง นี่คือถนน ถนนก็คือหนทาง ใช้ทางเมือบ้านบัดที่นี่ มาอ่าน
เอ๊ะ โอ้ พี่ พี่ เออ โอ้ย
เขาว่าผู้บ่าวอยู่บ่ได้
ยังบ่หนี
เขาเห็นผู้สาวสูงอยู่
ไปเฮ้ย
ไป เมือบ้านบัดที่นี่
เมือบ้านเขาเด้อว่ะ
สรุปแล้ว ได้แล้ว นะ โอเคนะคะพี่น้อง คลิปนี้นะคะ พ่อสำนีนะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นนะคะ เดี๋ยวคุณย่าจะพาหมู่นะคะ มื้ออื่นเขาสิพาไปเอาหยังเฮ้ย
อย่าบอกด้วยว่าเอานิ่มอีกนะ
เอามี <laughs> บ่สำเร็จนะคะ พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงมีความสุขนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กับช่องผู้เฒ่าเว้าหลาย โชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย